ถ้าเกิดผมเป็นตัวแทนของพลเอกประยุทธ์ ผม ต้องไปสังกัดพรรคพลังประชารัฐแล้ว ถ้าเขาหนุนผมเนี่ยผมจะไปแข่งเขาทำไม นี่ผมชนกับเขาด้วย แข่งกันไป ผมไม่อิงแน่นอน ถ้าอิงเนี่ย ผมไม่ส่งสกลง50 คนชนกับพลังประชารัฐหรอกบอกเอาหนุนแอบข้างหลังผมสิหนุนผมสิ
มันเกี่ยวอะไรกับผมอะผมไม่เกี่ยวอะไรกับเขาอะคุณวิเคราะห์ไปเองคุณวิเคราะห์ไปเองคุณวิเคราะห์แบบนี้ทั้งนั้นแหละ
อาคารกรุงเทพมหานคร2ที่ดินแดงเนี่ยมันค้างคามา20 กว่าปีไม่เสร็จสักที ผมก็มาเสร็จสมัยผมเนี่ยเยอะนะฮะสิ่งที่เราทำไปก็เยอะแยะเลยแต่มันยังไม่จบ สิ่งแรกที่เราทำเนี่ยพอได้เป็นผู้ว่าเนี่ยเราคิดถึงสิ่งแรกเลย คือคลองหลอด จนกระทั่งสวยจนกระทั่งเดี๋ยวนี้เห็นไหมสวยแล้วคูน้ำสะอาดไปดูสิสวยแล้วสะอาดด้วยอันนี้คือคลองแรกคลองที่สองเราก็ไปทำคลององอ่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกสะพานเหล็กก็เลยมาปรับทัศนียภาพหนึ่ง ทำคลองให้มันสะอาดขึ้นอันนั้นก็900 กว่าครอบครัวนะก็คลองช่องนนทรีแล้วก็มาทำคลองแสนแสบคลองพดุงกรุงเกษมผมต้องการคืนชีวิต คนกับสายน้ำให้มันเข้ากันได้ คนกับน้ำเนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดกันมากเพราะว่าแล้วยังในกรุงเทพมหานครเนี่ยคนยิ่งบอกว่าเวนิสตะวันออกมี 1,600 กว่าคลองเราต้องการจะค่อยๆทำความสะอาดให้มาตรงเนี้ยที่ถ้าใครเคยไปเดินดูจะเห็นตรงเนี้ย โรงเรียนในกรุงเทพมหานครเนี่ย มีอยู่ 437 แห่ง ค่าอาหารที่รัฐบาลให้ 20 บาทต่อวันนะให้กินตั้งแต่อนุบาลถึงประถมปีที่ 6 แล้วก็มื้อเช้า 5 บาทกลางวัน 15 บาทผมถามว่า 5 บาทเนี่ยมันไม่สามารถจะให้เด็กอิ่มท้องได้เลยนะ ผมก็บอกให้ดูอย่างนี้แล้วไม่ได้แล้วนักเรียนเรา 300,000 คนเนี่ย ผมก็ทำเรื่องขอกับสภากรุงเทพมหานคร แล้วก็มันจีรังยั่งยืนเลยขอเพิ่มอีก 20 บาท รัฐบาลให้ 20 เราเพิ่มให้อีก 20 เป็น 40 เดี๋ยวนี้ในประเทศไทยก็มีกทมที่เดียวที่ได้อาหารวันละ 40 บาทที่อื่นเนี่ย20 บาทหมด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแก้ไขไปได้ 15 จุดแล้วยังเหลืออีก 9 จุดทำไมไม่หมด 9 จุดล่ะก็นี่ไงปัจจัยอย่างอื่นมันเยอะแยะเลยปัจจัยเราก็แก้ไขทุกอย่างทำ water bank ทำ pipe jacking อะไรต่าง water bank เนี่ยที่ นักวิชาการเขาบอกว่าทำไมไม่ทำจริงๆนะผมทำไปแล้ว 4 แห่งไปดูได้ มี วงเวียนบางเขนซอยสุทธิพร ศรีนครินทร์ร่มเกล้าตรงเนี้ยเรามีทำเรามีให้เห็นเลยนะไปดูเราไม่ใช่พูดลอยๆไปดูสิ่งที่เขาบอกว่าอยากให้ทำผมทำไปแล้วนะงั้นตั้งแต่ปี61ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็คือตรง แยกรัชโยธิน ข้าง มันเป็นพื้นที่ประมาณ4ไร่ ผมก็ขุดลงไปข้างล่างเลยเก็บน้ำได้ 10,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วก็ปิดเหมือนเดิมคนไม่รู้จะไม่รู้เลยว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็น บ่อหน่วงน้ำหรือว่า water bank เวลาฝนตกลงมาก็เอา พอมันลงท่อไม่ทันใช่ไหมก็เอาเก็บไว้ในนั้นก่อนพอฝนหยุดแล้วก็ค่อยๆสูบออกไปตรงเนี้ยจึงทำให้ จุดน้ำท่วมเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปโดยธรรมชาติ ตอนนั้นเน่ยเรามีการจ้างบริษัทให้ประมูลการก่อสร้างปรับปรุงตรงเนี้ยบังเอิญเขายังไม่ได้ส่งมอบงานพอน้ำท่วมปั๊บเราก็วิ่งไปหาบอกเฮ้ยช่วย มาเปิดตรงนี้ให้ทีสิ แต่ถ้าเขามอบงานให้เราแล้วเนี่ยส่งมอบงานประมูลเสร็จแล้วเนี่ยกุญแจต้องอยู่กับเจ้าที่ของรัฐถูกไหมฮะต้องอยู่กับเขตหรือสำนักการระบายน้ำไอ้คนงานเนี่ยเขาไม่อยู่เราบอกเฮ้ยไปไหนอะกุญแจหาไม่เจอ ผมพูดจริง ว่าหาไม่เจอแล้วคนนั้นไม่รู้มันหายไปไหนไอ้คนที่เก็บถามว่าเราจะไปเอาเข้ามาได้ยังไงต้องไปขอให้เขามาเปิด ข้อเท็จจริงคือ มันเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในความรับผิดชอบของกทม พวกที่เกี่ยวข้องอะเรียบร้อยโดนแน่นอน มีไหมมีใครสอบเต็มร้อยไม่มีนะผมยืนยันละใครเอามาให้ดูผมดูสักคนในสอบเต็มร้อย ไม่มี คือการทำงานของผมก็เหมือนกัน ถามว่าผมอยากให้มันจบไหมมันอยากให้จบผมเนี่ยทำอะไรก็ต้องทำให้จบตั้งแต่เป็นตำรวจแล้ว ตำรวจเขาจะบอกว่าอัศวินปิดจ็อบ คือถ้าทำอะไรคดีอะไรไม่เสร็จเนี่ยเราก็จะไม่สบายใจนอนไม่หลับอยากให้มันจบก็พยายามทำงานเต็มกำลังความสามารถอ่ะผมไม่ใช่คนดีแต่ผมเลวไม่เยอะผมบอกได้เลยนะ ผมว่าก็อยากฝากน้องๆด้วยแล้วกัน ถ้ารักใครชอบเขาผมยืนยันนะว่า คู่แข่งขันทั้งหมดเนี่ยมัน20-30 คนเนี่ยถ้านึกใครไม่ออกแล้วบอกว่าเอาตาอัศวินดีกว่าจะได้ทำงานต่อไปก็เลือกผม
เราต้องเลือกนักปฏิบัติที่ทำงานได้จริงทำงานได้สำเร็จมีผลงานปรากฏเป็นสิทธิ์ของท่าน หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงอยู่แล้วนี่